เอาตัด้าแล้วเราบอกพอกับลูกเอาเพื่อนตาัดทาั้งนี้แล้วแล้วโอ้เป็นอยู่นี่ไอ้แค่นี่ ตกใจมาเด้อหัวเลยตื่นเหมือนเุ้ยอย่าไต้เลหัวคนแดงเงินสองล้านนี่กันเจ้าไตู้มายกโล์เกือบตายเกือบได้นเงินสองล้าน ลูก네ดูไหมมาเยอะมาากสเปรยอโฟมตัดหญ้าหญ้าแล้วแไปหาลุงกับป่าบ้านี่ยไปหาลุงกับป่าไมาวิเก็จะเยสเานุ Hvad ja, er har Nu skal masken i sko. Kan du ikke gå ind med på? Ja, men skal bare være ude for. så vi skal køre nu. Vi skal hjem nu. Nej, vi skal til Jesper nu. Er det i fem minutter Henrik? Nej. Jo. Nej. Jo. Det er da ja, 4 minutter. Så får du kun 3 minutter til hygge i aften. นายนายอ๋อท like ี่ใส่ไปเตรียมม้โมยเสียเงาก่อนเดินพี่น้องเตรียมม้โมยเสียเงาแล้วก็จะไปหาปลากับลุงมาเลย